เมื่อวานมีมติที่ประชุมสสที่จะ ไม่ รับเรื่องไม่ให้มีการลงมติเรื่องของเรือดำน้ำอะค่ะ ท่าทีเป็นไงบ้าง
สำหรับเรื่องนี้เนี่ย <coughs> สำหรับเรื่องนี้ความจริง ต้องถือว่าอยู่ในขั้นของกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับก็ถือว่าก็จะต้องไปหารือกันในส่วนของกรรมาธิการของสภา ซึ่ง กรรมาธิการในส่วนของพรรคก็จะไปคุยกันในที่ประชุมนั้น แล้วก็ไปหาข้อยุติกันที่นั่นครับ ผมคิดว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อย่างนี้แสดงว่าถ้าสมมติเจ็ดคนของพรรคเนี่ยโหวตไม่รับแต่ว่ากรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เขาเห็นชอบว่าให้จัดซื้อเดินหน้าต่อนี้
ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ ถึงขั้นที่กรรมาธิการ ของพรรคควรจะได้ไปหารือกับกรรมาธิการท่านอื่นๆแล้วก็หาข้อยุติที่นั่นก่อนนะครับยังไม่สามารถตอบได้ว่าผลการหารือจะออกมาอย่างไรแต่ว่า กรรมาธิการพรรคก็จะไปคุยกัน นะครับผมคิดว่าก็น่าจะมีข้อสรุปแล้วก็มีทางออกได้นะครับ
และเฉพาะจุดยืนของพรรคเองในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็ ก็ได้คุยกันเมื่อวานความจริงในส่วนของพรรคเนี่ยก็เห็นว่า ทั้งความมั่นคงทั้งในเรื่องเศรษฐกิจก็มีความสำคัญทั้งสองส่วน จะสร้างสมดุลอย่างไรในภาวะ วิกฤตโควิดปัจจุบัน นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่ กรรมาธิการของพรรคก็จะไปคุยกันไปหารือกันผมขอให้เขาได้มีการคุยกันก่อน นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีทางออกแต่ว่าก็อาจจะต้องให้เวลาไปคุยกันแล้วก็คิดว่าวันนี้ก็คงจะได้มีการคุยกันนะครับแล้วก็ผลเป็นอย่างไรก็คงจะรายงานมาให้พรรคทราบ
มีสสบางท่านพูดถึงขั้นว่าในวาระสองสามเนี่ยอาจจะโหวตสวน
นะครับ มันยังไม่ถึงขั้นไปไกลขนาดนั้นครับเพราะยังอยู่ในขั้นวาระที่สอง นะครับ
ท่านรองแต่ข่าว
ผมผมยังเชื่อว่าน่าจะมีทางออก ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
แต่เมื่อวานที่มีการแถลงมตินี่ตกลงใช่หรือไม่ใช่อ่ะ
อันนั้นก็เป็น ประเด็นที่มีการแถลงออกไป ซึ่งขอนับหนึ่งจากขั้นแรกก่อน นะครับก็คือให้กรรมาธิการ ของพรรคไปคุยกับกรรมาธิการ อื่นๆซึ่งถือว่าอันนี้เป็นหน้าที่ในขั้นนี้ถ้าได้ข้อยุติในขั้นนี้ก็จะช่วยขั้นต่อๆไปเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้สะดวกได้ง่ายขึ้นเพราะว่าหลังจากที่ พ้นจากวาระ ที่สองแล้วก็เป็นมติของกรรมาธิการแล้วเนี่ยก็จะนำเข้าสู่สภาก็จะไปพิจารณากันในสภาใหญ่อีกครั้งหนึ่งเรียงลำดับมาตรานะครับ
ตัวท่านได้นำตัวท่านได้นำมตินี้ไปแจ้งให้ท่านนายกทราบหรือยัง
แล้วก็เข้าสู่วาระสาม อันนี้อยู่ในขั้นกรรมาธิการ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นเรื่องกรรมาธิการได้ไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ ยังไม่อยากให้ไปไกล เพราะว่าไกลไปกว่านั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นลัดขั้นตอน และจะทำให้เกิดความสับสนได้ ก็ขอให้เริ่มต้นที่กรรมาธิการ ซึ่งผมหวังว่ากรรมาธิการน่าจะหาทางออกได้นะครับ
แล้วที่เมื่อวานคือที่ท่านรองคุยกับท่านนายกแล้วเนี่ยได้บอกท่านนายกยังไงบ้าง
ผมผมยังไม่ได้คุยท่านนายกครับเรื่องนี้ตะกี้ก็แค่เปิดงาน ตะกี้ก็แค่ เรียนเชิญท่านนายกมามอบรางวัล พี เอ็ม Award นะครับ ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ นะครับ แล้วก็ก็คิดว่า ควรจะเป็นขั้นกรรมาธิการคุยกันมากกว่า นะครับ